สวัสดีครับ หลังจากที่ปล่อย iOS สิบหกจุดสาม ตัวเต็ม Apple ก็ห่างหายจากการปล่อย iOS เวอร์ชันใหม่ไปนานกว่า หนึ่ง เดือน ล่าสุด Apple ปล่อย iOS สิบหกจุดสามจุดหนึ่ง ตัวเต็มออกมาให้ผู้ใช้ iPhone ทั่วโลกในรุ่นที่รองรับได้อัปเดตกันแล้วครับ สำหรับ iOS สิบหกจุดสามจุดหนึ่ง รองรับ iPhone ในรุ่นต่างๆ ที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ เพื่อนๆ สามารถดูรีวิว iOS สิบหกจุดสามจุดหนึ่ง ตัวเต็ม มีอะไรใหม่ แก้ไขบั๊กอะไรบ้าง ควรจะอัปเดตดีไหม ได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้เมื่อเทียบกับ iOS สิบหกจุดสาม ตัวเต็ม ผลลัพธ์การทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่จะดีขึ้นหรือไม่ จะต่างจากเดิมแค่ไหน เราไปชมกันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench ห้า ผลลัพธ์ที่ได้ iOS สิบหกจุดสามจุดหนึ่ง ตัวเต็มบน iPhone สิบสี่ Pro Max ทำความเร็วในส่วนของ ซี พี ยู Single Core ลดลงเล็กน้อย ส่วน Multi Core เพิ่มขึ้นเล็กน้อยครับ เราไปดูผลการทดสอบ จี พี ยู กันบ้าง ผลลัพธ์ที่ได้ความเร็วในการประมวลผลด้านกราฟิก จากที่เพิ่มขึ้นเยอะใน iOS สิบหกจุดสาม ก่อนหน้า ในเวอร์ชันใหม่นี้ลดลงพอสมควรเลยครับ จากความเร็วเราไปทดสอบแบตเตอรี่กันต่อ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้ผลลัพธ์จะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ สำหรับการทดสอบแบตเตอรี่จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง หนึ่ง ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน โดยตั้งระดับความสว่างในการแสดงผลเท่ากัน และตั้งระดับความดังของเสียงเท่ากัน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน สุขภาพแบตเตอรี่เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบแบตเตอรี่บน iPhone สิบสี่ Pro Max เนื่องจากจอภาพของตัวเครื่องใช้จอแสดงผลแบบ โอ แอล อี ดี ถ้าเปิดให้หน้าจอแสดงภาพเดิมค้างไว้นานๆ อาจทำให้จอแสดงผลเสียหาย เกิดภาพเดิมตกค้างอยู่บนหน้าจอโดยไม่จางหายไป หรือที่เรียกว่าอาการจอเบิร์นได้ครับ ดังนั้นในการทดสอบจะใช้วิธีการเปิดคลิปวิดีโอเพื่อทำการทดสอบนะครับ เพราะภาพวิดีโอมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลา ในการทดสอบจะเปิดคลิปวิดีโอต่อเนื่อง หนึ่ง ชั่วโมง ทำการทดสอบทั้งหมด สาม ครั้ง สำหรับการตั้งความสว่างและระดับเสียงจะตั้งของระบบเอาไว้ครึ่งหนึ่งที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน และสำหรับแอป วี แอล ซี ที่ใช้ในการเปิดวิดีโอก็จะตั้งความสว่างระดับเสียงและค่าสีต่างๆ ตามค่าเริ่มต้นของแอปโดยไม่เปลี่ยนแปลงครับ จากนั้นเปิดแอปจับเวลาถอยหลัง แล้วให้หยุดเล่นโดยอัตโนมัติ โดยตั้งเวลาไว้ หนึ่งชั่วโมง สิบห้า วินาที อีก สิบห้า วินาทีเผื่อการสลับแอปเพื่อเปิดคลิปวิดีโอในการทดสอบนั่นเองครับ โดยตลอดการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดหน้าจอเป็นระยะ ไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลา ในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป หนึ่ง ชั่วโมง ผลการทดสอบ สาม ครั้งบน iPhone สิบสี่ Pro Max ปรากฏว่า iOS สิบหกจุดสามจุดหนึ่ง ตัวเต็มยังทำได้ดีครับ โดยใช้แบตเตอรี่ไป สองเปอร์เซ็นต์ เหลือ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ iOS สิบหกจุดสอง และ iOS สิบหกจุดสาม ตัวเต็ม ผลลัพธ์น่าพอใจ การอัปเดตเป็น iOS สิบหกจุดสามจุดหนึ่ง ตัวเต็ม ความเร็ว ซี พี ยู แทบไม่ต่างจากเดิม ส่วน จี พี ยู ลดลง แต่แบตเตอรี่ยังประหยัดดี เพื่อนๆที่ใช้เครื่องในรุ่นนี้อัปเดตกันต่อได้เลยนะครับ เพื่อแก้ไขบั๊กต่างๆที่พบ และเพิ่มความปลอดภัยให้กับระบบและข้อมูลในเครื่อง จากนี้ไปจะมี iOS สิบหกจุดสามจุดสอง หรือไม่ หรือจะมี iOS สิบหกจุดสี่ Beta แรกมาเลย มาตอนไหนเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งช่องสอนใช้ง่ายนิดเดียวไว้ได้นะครับ มาเมื่อไหร่ผมจะรีบมารีวิวมาทดสอบให้ทราบเลยครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ